ผัดกะเพราทะเลทะเลทะเลวันนี้ใส่พริกแห้ง มาดูกันมันจะเผ็ดไหม น่าจะพอแล้ว ชอบหยาบๆอย่างนี้ น้ำมันหอยวันนี้ก็มี หายากเลย เป็นมะนาว แห้งแล้ววันนี้นะ ผัดกะเพราทะเลทะเลทะเลวันนี้ ใส่พริกแห้งเนาะ มาดูกันมันจะเผ็ดไหม ต้องเผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย กระเทียมเดี๋ยวแกะกระเทียมก่อนนะ กระเทียมซื้อมาแบบเป็นหัวอย่างนี้ก็เลยต้องแกะเนาะ น่าจะพอแล้วนะ ชอบหยาบๆอย่างนี้ มันดูดีละเอียดเกินก็ ไม่ธรรมชาติ หยาบๆอย่างนี้ธรรมชาติธรรมชาติมากเลยพอแล้ว
Oh no!
พอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้ว ใบกะเพราใบกะเพรา คราวนี้มาดูกันมีอะไรบ้าง ปลาหมึกกับกุ้งที่ยำเมื่อวานเนี่ยไม่หมดค่ะเนี่ย ปลาหมึกกับกุ้งที่ทำแล้วเนาะ น่ากินมานี่พริก พริกก็จะหยาบประมาณนี้เนาะ ละเอียดเกินมันจะไม่อร่อยอันนี้ก็ใบกะเพราจ้าใบกะเพราอันนี้ก็จะเป็นหมูบด หมูบด ตาลปี๊บ หมูสับ ปลาหมึกกุ้ง พริก ใบกะเพรา ลงมือทำกันได้เลย วันนี้ก็จะมาตั้งไฟกัน น้ำมันอะไร น้ำมันไข่ น้ำมันไข่ไข่ดาวเนาะ อืม น้ำมันเยอะไปหรือเปล่า
Yuba Remix.
เยอะ เผ็ดแน่ เติมมานิดหน่อยไหม น้ำมันนิดหนึ่งโอ้ย เยอะเลย หมู ไฟลด นี่ก็ใส่น้ำตาลเนาะ นี่จะใส่น้ำตาลปี๊บ เพราะว่าไม่ค่อยชอบน้ำตาลทราย ไม่ค่อยชอบน้ำตาลทรายชอบน้ำตาลปี๊บเร่งไฟหน่อย ทำตามภาษาใครภาษามันแหละเนาะ นี่ภาษายาย สัก หมูสุกสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็จะมาใส่กุ้งใส่หมึกกัน แล้วก็ปรุงเครื่อง น่าจะแปดสิบแล้วเนี่ย นี่ก็ตามด้วย ทะเลทะเล โอ้ยโอ้ย เละเทะไปเลย อืม อืม ปลาหมึกใส่หมดเลย ด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยอันนี้ทำไมมันเหลวๆอ่ะ มันก็ตามด้วยรสดี ตามด้วยเครื่องผงปรุงรส โอ้ เราทำอาหารอร่อยเพราะว่าเครื่องปรุงอย่างเดียวเลย ฝีมือเราไม่ค่อยมี หน้าตาเริ่มดีแล้ว กุ้งหมึกมันสุกเร็วอยู่ ต้องมีอะไรเยอะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวหน่อยเนาะ ทำอาหารไม่ชิมเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันตอนเรา กินทีเดียว น้ำตาลน้ำตาลปี๊บก็ใส่เยอะแล้วนะตามด้วยน้ำตาลทรายสักหน่อยแล้วกัน นิดเดียว แซ่บแซ่บแซ่บเนี่ย สุกแล้ว ตามด้วยใบกะเพราเลยจ้ากะเพราก็มาแล้ว มา ล้างหลายน้ำเลยเนาะ ใส่ไปเลยสดๆอย่างนี้เลย เอาให้หมด กะเพรามันน้อย เร่งไฟ ว่าจะทำแห้งๆกับไม่แห้งแล้วเนี่ยมีน้ำแล้ว อือหือ ทำกับข้าวเป็นนะ ใครสนใจ ขายของ
Oh no!
อืม น่ากินป่ะเนี่ยอือหือ เออหือมาเตรียมจานได้แล้วค่ะใครชอบแบบนี้ ไปซื้อเขากินมันก็ไม่ได้แบบนี้นะเนี่ยทำกินจุกๆไปเลย โอ้โห ดู ดูซะก่อนอืมใครไม่ไหวก็มาเลย หรือไม่ก็ไปสั่ง ไปพอแล้วจบแล้ว เสร็จแล้วจ้า เตรียมตัว มาเลยมากินหาข้าวมาค่ะ ข้าวร้อนๆมาเลย มากินกับผัดกะเพราบ้านนี้เนาะ โอ้จุกๆกินนี่มันหายอยากไปเลย อยากกินมานานแล้ว แต่ไม่แห้งแล้ววันนี้มีน้ำขลุกขลิก น้ำแต่ไม่ได้ใส่เด้อ มันมาจากไหนนี่น้ำ อืม เซฟเซฟเซฟ เซฟเซฟเซฟ มาค่ะ เป็นยังไงคะ หน้าตา เป็นยังไงบ้าง หน้าตาดีไหม หน้าตาเหมือนคนทำหรือเปล่า แล้วเรามาชิมกันเนาะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ใครไม่ไหวก็ตักข้าวมาเลยนะคะ หรือไม่ก็ทำเลยนะคะ แล้วมารอชมกันว่าคลิปหน้าจะทำอะไรเมนูอะไรอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามชม แล้วก็ให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็ต้องมานั่งล้างเห็นไหม ถ้าซื้อเขากินมันก็ไม่ต้องมานั่งล้างเนาะ นั่งล้างจงล้างจาน ทำเสร็จแล้วก็ ถ้าซื้อเขากินก็ไม่ต้องล้างอะไรเลย นี่แหละ ทำกินเองก็จะยากตรงนี้ แต่ถ้าซื้อกินเองมันอาจจะไม่ถูกปากเนาะ บ้านเราติดฝีมือเราเราก็ต้องล้างกันละ บ๊ายบาย ขอตัวล้างจานก่อนนะคะ อืม อร่อย อร่อย เดี๋ยวกินเผื่อทุกคนนะคะ กินเผื่อทุกคนเลย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ